ไม่ได้ติดต่อ
ยังไม่ได้ติดต่อสนใจเป็นสี่ประตูเป็นโตโยต้าหรือ Isuzu ครับ Isuzu สี่ประตู
เก
มันมีสี่ประตูจะมีสีขาวแล้วก็สีเทาครับตอนนี้แล้วก็จะมี
ถ้าไม่แน่ใจนี่ก็เหลือเหรอ
X Series สี่ประตูสีดำครับ
X Series สี่ประตูสีดำ
เราอยากได้ที่ผ่อนไม่ถึงหมื่นประมาณไม่เกินแปดพัน
ผ่อนไม่เกินแปดพัน
ไม่เกิน แปดพัน ลูกค้าอยากได้ฟรีดาวใช่ไหมครับ
ใช่แต่ผ่อนไม่เกินแปดพัน
แต่ผ่อนไม่เกิน แปดพัน เดี๋ยวเดี๋ยวให้เซลล์เขาแนะนำให้นะครับ
อ่า
ลูกค้าลูกค้าหน้าร้าน เมื่อกี้นะครับก็คุยกับลูกค้าคร่าวๆนะครับ ลูกค้าอยากได้สี่ประตูนะครับฟรีดาวราคาไม่เกิน แปดพัน นะครับ เดี๋ยวให้เซลล์เขาแนะนำให้นะครับ
ประมาณสักแปด
หากลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจรถมือสองสภาพดีนะครับ เข้ามาดูรถได้ที่ประเสริฐผลรุ่งเรืองสาขาใหญ่ได้เลยนะครับ มี เจ็ดสาขาทั่วจังหวัดสกลนครนะครับสำหรับวันนี้แอดมินมังกรขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ